วันนี้มาเอาใจสาวก Meijin กันหน่อยกับเจ้า Gundam Amazing Red Warrior ตัวนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นงานลูกค้านะครับ เป็นงานที่ลูกค้าส่งมาให้ประกอบ มาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง เรามาเปิดกล่องดูกัน อืม ในกล้องสีมันสดมากเลยอะแต่ของจริงสีมันสดน้อยกว่าประมาณสองระดับ หรือหนึ่งระดับประมาณนั้นละมั้ง ส่วนตัว detail ก็ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจดีนะครับ มันเป็น Amazing Red Warrior มันก็ไม่ได้มี detail อะไรเยอะมากมายอยู่แล้ว อืม detail ก็จะเป็นแบบ มีพอให้ได้ตัดเส้นบ้าง ไม่ได้ถึงกับโล้นเลยเหมือนแบบปู่ อาร์ เจ็ดสิบแปด ที่เป็นตัวต้นแบบของเจ้าตัวนี้นะ น่าจะพอได้ใช้อยู่ตัดเส้นเนี่ย อุ้ยอันนี้เป็น อันนี้เป็นสีแดงคนละเฉดครับ แต่ในกล้องมันจะดูออกไหมว่าคนละเฉดอะแต่ว่าตัวนี้มันเป็น สีเหมือนแดงเลือดหมู เขาเรียกแดงเลือดหมูหรือเปล่านะ แต่ว่ามันสำหรับผมคือสวยนะ เหลืองก็สดดี แล้วก็มีสีขาวมาด้วย ตัวนี้ part ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ หรือเปล่า อืม มีสติกเกอร์ฟอยล์ของลูกตามาให้ อืม สติกเกอร์มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ part ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้สี base สีหลักก็จะเป็นสีแดงกับสีเทานะครับ แล้วก็มีใบต่อมาให้เป็นใบต่อหรือคู่มือหรือ manual แล้วแต่คนจะเรียก แต่สำหรับผมแล้วคิดว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าน้อยแต่มาก มันดูไม่มีอะไรอ่ะ แต่มันก็แบกอะไรที่มันไม่ควรมีมาเยอะเหมือนกัน อืม เอาครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปนี้ เพราะว่าเป็นแค่คลิปเปิดกล่อง เดี๋ยวตอนประกอบเสร็จจะมารีวิวอีกที โอเคครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ